ไม่เห็นบ่อยนัก ศุภชัยน้องเปียหวานออกสื่อ สวัสดีครับเบากี้อีสานใต้มาแล้วครับพบกับข่าวสารฟุตบอลไทยเช่นเคยนะครับ ถือเป็นอีกหนึ่งคู่รักแห่งวงการลูกหนังไทยที่จะไม่ค่อยเห็นภาพคู่ออกสื่อมากนักสำหรับเจ้าอาร์มศุภชัยใจเด็ดกองหน้าดาวยิงทีมชาติไทยจากสโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ดกับน้องเปียบุษกรเอกพันธ์ผู้สื่อข่าวประจำสมาคมกีฬาแห่งประเทศไทยล่าสุดทั้งคู่ได้โพสต์ภาพหวานออกสื่อเป็นภาพของทั้งคู่พร้อมกับข้อความสุดหวานที่แฟนๆต้องอิจฉาโดยฝ่ายหญิงน้องเปียโพสต์ระบุว่าเป็นทุกอย่างให้กันทั้งเพื่อนพี่น้องคนรักคู่ซ้อมบอลอันหลังนิยอร์ก หนึ่ง วาย สิบ เอ็ม ส่วนเจ้าอาร์มโพสต์ภาพคู่เช่นกันพร้อมกับข้อความว่า Happy Anniversary One Year Ten Month ก่อนที่ฝ่ายหญิงจะเข้ามาเซลที่เจ้าอาร์มโพสต์ว่ารอนานแล้วนะทำเอาแฟนๆต้องรู้สึกถึงความหวานไปตามๆกัน สำหรับน้องเปียสาวน้อยวัย ยี่สิบสี่ ปีจบการศึกษาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทาคณะนิเทศศาสตร์สาขาภาพยนตร์และกำกับการแสดงปัจจุบันทำหน้าที่เป็นผู้สื่อข่าวประจำสมาคมกีฬาแห่งประเทศไทยทำให้ทั้งคู่ได้มาพบเจอกัน